สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เราพามาดูลำไยกันอีกรอบเนาะลำไยพวงทองพอดีใกล้เก็บได้แล้ว แล้วก็ ไซส์กำลังใหญ่เลยเผื่อขออนุญาตเจ้าของสวนชิมด้วยอยู่กับสวนคุณเบนซ์แต่เขาไม่ยอมออกกล้องนะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ลูกน้องเขาแทนแล้วกันพี่คิงเนี่ยครับเจ้าเดิม แล้วก็ข้างหน้านี่พุ่มพันไม้เนาะใครต้องการกิ่งพันธุ์แบบออนไลน์ กำลังจะมีเก็บเงินปลายทางเนี่ย
กำลังจะมีครับ มีบริการ
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ผมพามาเที่ยวสวนเนาะยามเย็นอยู่กับ ลำไยพวงทองเนาะพร้อมตัดแล้วกลิ่นหอมมากเลยผมก็เพิ่งเคยอยู่ในสวนที่แบบ มันพร้อมเก็บแล้วกลิ่นลืมมากเลย จริงๆสวนพ่อตาผมก็มีลำไยนะแต่นั้นเป็นอีดอแต่ไม่ค่อยได้กลิ่นแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวพามาเที่ยวเนาะยามเย็นแล้วมันอาจจะถ่ายได้ไม่นานแสงอาจจะหมดก่อน เดี๋ยวพามาดูกันครับตอนนี้เลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวพาไปชมครับ
ผม
เดี๋ยวตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคาตอนนี้ราคากลางอยู่ที่35 บาทครับ
อ๋อแต่ของเรานี่ยังอีก20 วัน
ใช่ครับขออยากให้มันขึ้น ตีราคาคร่าวๆไว้อยากได้สักสามเอ้ยอยากได้สัก45
อ๋อ ช่วงนี้ลำไยออกเยอะหรือเปล่าโอ้โหนี่
เขาเอาเหมือนเขาเอาของนอกมาครับ <coughs> ของต่างประเทศ
อ๋อ ตอนนี้มีลำไยนอกมาตีโอ้โหดูพวกนี้
อลังการนะ
ช่อหนึ่งนี่ประมาณกิโลเนี่ย
มีตั้งแต่2 โล3 โลครับพยายามแต่งให้มันเหลือ ไม่ใหญ่มากเดี๋ยวมันจะหนักต้นครับ
อ๋อถ้าหนักมากแล้วมัน
ต้นมันจะโทรม
ขออนุญาตเด็ดชิมบ้างได้ไหมเอ่ย
ได้ครับได้
โอ้อาพื้นเลยอันนั้นนะ
ไม่ได้ค้ำมีไม้ค้ำฮะไม่ได้ค้ำ
คือห้อยติดดินอยู่แล้ว
นี่
เดี๋ยวนะผมขอเด็ดก่อน นี่เจ้าของสวนเขาเด็ดให้เลยว่ะ นี่ ดูลูกเดี๋ยวผมกลับกล้องนิดนึงชิมให้ดูตอนนี้ตรงนี้แหละ ลำไยพวงทอง ดูไซส์ ใหญ่นะผมว่า เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในเดี๋ยวนี่ เห็นไหม สว่างไปหน่อยเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึง ดู คือเม็ดเล็กมากแล้วก็เนื้อเยอะ ให้ดูเลย ขออนุญาตให้ดูเม็ด เนี่ยไม่แค่นี้เอง แล้วหวานหวานดีมากเลยผมว่าจริงๆอ๋อนี่อยู่ได้อีก20 วันถึงจะเริ่มตัด
ใช่
แสดงว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยครับ
ใหญ่กว่านี้ครับเดี๋ยวมันลูกเล็กๆมันก็จะทยอยใหญ่ขึ้นเสมอเสมอกัน
ดกมาก ชิมอีกลูก ทำไมเพิ่งเคยได้ยินมาไม่เท่าไหร่เอง
โซนนี้
บรรยากาศความดกอันนี้อ๋อกำลังเอาน้ำเข้าอ่ะ นี่ลำไยดูแลยากนะครับถ้าปลูกจริงๆ
ดูแล ไม่ยากหรอกครับแค่ หลังจากราดยาแล้วก็แค่ ฉีดยาใส่ปุ๋ยรดน้ำ
อืม
พอผลเริ่มใหญ่เงี้ยพอเริ่มมีกลิ่นหอมเงี้ยค้างคาวมันก็จะมาเราก็ต้องมาคอย
อ๋อ
ทำตะข่ายมัน
ปัญหา ผมไปถ่ายมาสองส่วนแล้วปัญหาสำคัญ ของลำไยเลยคือ พวกค้างคาวกระรอกกระแตอะไรพวกเนี้ยเวลาเขาใกล้สุกแล้วเขาแบบ
ค้างคาว เหมือนกลิ่นมันหอมนะครับมัน
ส่งกลิ่นหอมอ่ะมันก็จะล่อสัตว์อะไรพวกนี้มาดูนี่ สวยมาก อันนี้พ่อค้ามารับถึงที่ถึงหน้าสวนเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มาชั่งให้เราดูเห็นเลยแล้วก็ตีเงินสดให้เราเลย
อืม คือตัดเสร็จเคลียร์กันเสร็จก็จ่ายนะตรงนั้นเลยอืม
ใช่ครับใช่
ปลูกมากี่ปีแล้วครับที่นี่
นี่เพิ่งมีดสองเองครับเพราะว่ามันต้นหนึ่งกว่าจะทำลูกได้มันต้อง3 ปีรวมปีที่สี่ทำลูกได้หนึ่งทีแล้วก็นี่เท่ากับปีที่ห้า
อ๋อ ปีที่ห้าอืม
เอาไปทำหน้าปกได้ ต้องใส่นะต้อมเลย
ดูนี่ดูความดก จริงๆมันเป็นผลไม้ที่ผมชอบมากเลยนะแต่กินเยอะไม่ค่อยได้ ตาแฉะ แล้วก็เป็นร้อนในแต่เขาบอกพวงทองไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นลองสังเกตเนื้อดูดิ
เออแต่ คือมันจะต่างจากอีดอตรงที่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ยายผมส่งอีดอมาให้มันจะเนื้อมันจะขุ่น แล้วก็เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ย ชอบอะ คือมันใสแล้วเม็ดเล็กมากเลยเนาะ คือถ้าพูดถึงเอาไปปลูกกินเองเนี่ยต้องราดสารไหมครับ
รากครับ
ยังไงก็ต้องราดสารคือต้นสองต้นเดี๋ยวนี้มันไม่แทบจะไม่ออกตามธรรมชาติแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม ขออนุญาตเคี้ยว สารที่ราดนี่มันคืออะไรบอกได้ไหมครับ
โพแทสเซียม
ฮะ โพแทสเซียม แต่ก็ต้องคนรู้หน่อยนะเฮ้ยแต่จริงๆร้านพวกเคมีเกษตรก็น่าจะรู้ใช่ไหม
ก็บอกเขาว่าสารลาดลำไย
อืม
ราดใช่ราดลำไยราดมะม่วงเหมือนกัน
อ๋อลำไยกับมะม่วงใช้ยาตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
อืม
อ่อนหรือจะแรงมันไม่เท่า
อยู่ที่เราใส่ถ้า
อ๋ออยู่ที่ปริมาณอีกทีหนึ่ง
อย่างรสลำไยต้นสาวเงี้ยเราก็ใส่เริ่มตั้งแต่2
อ่า
ขีด3 ขีดต่อต้น
อ
ผสมืน้ำ
ม จะโอ้นี่
นี่รอบสองนี่ใส่6 ขีดเนี่ย
อืม
ต่อต้นนั่นนะ
ใช่ รอบแรก3 ขีด
อ๋อ แต่เท่าที่คุยมาเนี่ยไม่ค่อยเปลืองยาฆ่าแมลงไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม
โอ้ย อ๋อก็แค่ฉีดกันพวกเพลี้ย
อ๋อ ไอ้ปัญหาหนักๆเลยคือ ค้างคาว
ถ้ามีลูกค้างคาว
นี่ดูโอ้โห
มันก็ต้องฉีดกันเพลี้ยด้วยแหละครับเพราะว่าถ้าช่อดำอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อมันก็
ขายยาก
ราคาก็ไม่ได้ นี่ แต่ผมชอบตรงที่ คือลูกมันยังไงอะเนื้อมันกรอบอะ อีดอถ้าไว้หลายวันก็เละเหมือนกันนะ
ลองสังเกตดูเนื้อมันจะไม่ฉ่ำน้ำ
เออใช่อีดอมันจะแบบออก
มันจะฉ่ำๆแฉะๆหน่อย
เหมือนเนี่ยเราเอามือจิกเวลาแกะผลนะน้ำมันจะออกมาเป็นเนี่ยอันเนี้ยผิวเนื้อเขาแห้งมากเลย เดี๋ยวผมให้ดูตอนแกะดีกว่า ผมชอบเนี่ยดกจริงๆ เห็นไหม จะแกะให้พี่ๆดูยังไงดีวะ กล้องก็ต้องถือ <laughs> อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเห็นไหม เดี๋ยวผมแกะตอนแกะนะคือความแห้งของลำไยอะเนี่ยขนาดฉีกโดนเนื้อข้างในนะ มันยังไม่มีน้ำออกมาเลยมันทำให้ คือเนื้อเขาแห้งอะไม่เหมือนอีดอนะอีดอมือฉีกอย่างเงี้ยน้ำแตกกระจุยเลย แล้วก็ เขาเคลมว่ากินเยอะๆก็ไม่เป็น ร้อนในด้วยนะ
กินเยอะๆไม่ร้อนใน
5 ไร่นี่ลงทุนทีหนึ่งค่าปุ๋ยยาต่อปีครับ ไม่รวมตอนปลูกใหม่นะประมาณเท่าไหร่ครับ พอรู้ข้อมูลไหม
โอ้มัน เรื่องฉีดยาผมก็ไม่ค่อยได้ฉีดเลยผมรู้แต่แค่ว่ายาลาดอะ
อ่า
กระสอบละ1,000 กว่าบาทครับ
กระสอบหนึ่งกี่กิโลครับ50
50
แสดงว่า5 ไร่นี่ก็ประมาณ
สามใช้ถ้ามันใช้น้อยๆต้นสาวๆมันก็ใช้แค่3 ลูก4 ลูก
แต่ที่ถามมาบอกว่างานน้อยกว่าฝรั่งใช่ไหมกิ่ง
ใช่ครับน้อยกว่าเยอะ
ไม่ต้องมานั่งห่อไม่ต้องมาอะไร
ฉีด ราดยาเสร็จนี่ฉีดยากี่เที่ยวเองเนี่ย3-4 เที่ยวเอง7 เดือนอะ
อ๋อ
แค่ฉีดยากัดผิวขัดผิวมันไงให้เปลือกมันบาง
อืม อ๋อคือหลังราดสารให้มันออกเนี่ย ต้อง
ต้องไอ้นี่ต้องให้ ออกเป็นช่อแล้วนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราถึงจะฉีดได้ให้ฉีดยาขัดผิวให้มันให้ผิวมันบาง
คือตั้งแต่เริ่มจะไว้ผลนี้ใช้เวลา7 เดือนจนกว่าจะเก็บได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เท่ากับว่า ปีหนึ่งก็ทำผลได้ครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว
แต่ก็ต่อต้นนี่ก็น่าจะได้หลายโลอ่ะ มาดูช่อหนึ่งนะ
โอ้ต้นหนึ่งไม่รู้20-30 โล
น่าจะเกินมาช่อหนึ่งก็จะ4-5 โลแล้วดูจากความใหญ่มัน
เกินน่าจะเกินได้
เนี่ยนะดูนะโอ้โห ช่อหนึ่งก็ปาไป3-4 โลแล้วนะ
โอ้ยต้นละประมาณ15-20 ช่อครับแล้วแต่ดูไซส์ต้นว่าต้นใหญ่ต้นเล็ก
คือทางนี้เขาจะแบะทรงต้นใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าพอมันเป็นช่อมันหนักแล้วมันก็จะ
หรือตัดแต่ง อ๋อ
ไอ้นี่ลงมาเองแล้วเราต้องมาคอยค้ำไง
คือมันแบะออกด้วยตัวเองเราไม่ได้ไปนี่มัน
ใช่ครับ
แค่เนี่ยต้องมีไม้ไผ่ครับนะเห็นครับคือเวลารูปนอกเยอะมันหนักแล้วเนาะ งั้นกิ่งฉีก แต่ทางนี้ดีนะทางนี้ก็ใช้ไม้เล็กๆแถวบ้านพ่อตาผมนี่ ไม้ไผ่อันเริ่มเลย
เราแข็งอ่ะ
เออแล้วเขาค้ำกิ่งแบบ กิ่งเมนอะ
ไม่ถึง
แล้วต้นหนึ่งนะเอาไว้แบบ
ยัง
อ๋อนี่ มีตะข่ายอยู่ไม่รู้มองเห็นว่าอันนี้ไว้ดัก อืม เคยมีมาติดบ้างยังครับ
มีครับปลดพ่อเขาปลดส่วนใหญ่พ่อจะปลดทุกวันปลดทุกเช้า
แถวนี้กินไหมแถวเหนือกินนะ
เรื่องนี้ไม่กินเลย
อืมแถวเหนือเล่นค้างคาวเลย
ไม่มีโคโรนา
<laughs> น่ากลัวนะ เนี่ยดู ผมว่าถ้าใครมีพื้นที่เนาะลำไยก็น่าสนใจนะเพราะดูแลไม่ยากไม่เยอะ แค่ บำรุงต้นแล้วก็แต่จะว่าไม่เยอะไม่ยาก ก็ต้องลองก่อนเนาะช่วงปี2 ปีแรกอะไรเงี้ย นี่รอบคันก็จะมีฝรั่ง ข้างบนก็เป็นลำไยแล้วก็กล้วย
แถวนี้เขาปลูกผสมกันหมด
อืม คือเหมือนไม้ปลูกไล่อายุกันใช่ไหม ขายปลีกไหมครับขอซื้อสัก5 โลได้ไหม
มันยังไม่ได้ที่เราต้องรอหรือไม่งั้นเดี๋ยวต้องให้แม่มาเลือกดู
อยากกิน
มันยังมีลูกเล็กเยอะอยู่นะ
ดู ผมว่า กินได้แล้วนะ <laughs> นี่จะกินอย่างเดียวอะ
ยังไม่เต็มที่เลย
อ๋อ ก็อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นลำไยทางเหนือ ที่นี่สามพรานนครปฐมเนาะมีลำไย ผมเห็นสวนลำไยแถวนี้เยอะแล้วนะแล้วก็รสชาติค่อนข้างโอเคเนาะใครสนใจ จะปลูกก็ที่สุวรรณพันไม้อุ้ยพันไม้แล้วก็ปุ้มพันไม้เนี่ยมีต้นพันธุ์จำหน่าย ส่วน ถ้าใครต้องการผลนี่สงสัยจะ ต้องหาซื้อตามตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะแถวนี้ก็ไม่ได้
มีแม่ค้าประจำ
คือ เขาไม่ได้ขายปลีกอะเนาะ
เพราะมันเยอะนะครับมัน
ใช่
เป็น10 ตันอย่างเงี้ย
คือถ้าขายปลีกมันก็ต้องมาเพิ่มเวลาเพิ่มงานเราอีกเนาะ
ใช่
ตรงนี้เขาจะไม่ลำใหญ่ทั้งหมดเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะมีชมพู่ ใช่ไหมครับ
ชมพู่ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย
โอ้หลายพันครับเพราะว่าตอนแรกกะว่า สี่ร่องไงกะว่าจะปลูกไว้ทำลูก ก็มีทับทิมจันทร์มียักษ์ไต้หวัน
อืม อืมอันนี้มีหน้าแปลงขายต้นพันธุ์อยู่แล้วอยู่ด้วยป่ะครับ
มีครับมีครับมี
อยู่ตรงไหนเอ่ยแนะนำได้นะ
ก็แปลงเจอุ้ยเหรอครับ
อ๋อ <laughs> จริงๆก็ญาติพี่น้องกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคิงกับอุ้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆที่นี่เขาก็ทำเหมือนทำส่ง
ใช่ใช่ใช่
หน้าร้าน เนี่ยฝรั่งก็มีชมพู่ก็มี คือทางนี้เขาไม่ได้ปลูกแบบเชิงเดี่ยวอะเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนมีหลายๆอย่างเพื่อแบ่งอย่างฝรั่งนี่ก็เป็นรายได้รายอาทิตย์รายเดือนไป
ใช่ใช่รายเดือนครับ
ชมพู่ก็เป็นกิ่งตอนเพื่อส่งร้านจำหน่ายกิ่งพันธุ์เนาะของญาติกัน แล้วก็ อย่างลำไยที่เราไปดูมาเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นรายได้รายปีเนาะปีละครั้ง
เป็นละใช่ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นเงินเก็บไป โอเคผมว่าก็ได้ไอเดียเนาะสำหรับใครสนใจทำเกษตรนะจริงๆเกษตรมันไม่ได้แบบ จะต้องมาขายผลอย่างเดียวหรือจะต้องมาขายกิ่งอย่างเดียวถ้าเราวาง
ใช่
เรียกวางแผนรายได้อะนะคือพืชชนิดนี้ ระยะเวลาอย่างฝรั่งเนี่ย8 เดือนเริ่มตอนได้เราก็ขายฝรั่งก่อนชมพู่สักปีได้ไหมครับ
ปีนถ้าทำจริงๆก็ออกทำได้ออกได้สองครั้งนะครับ
ชมพู่นี่บังคับออกได้เหมือนกัน
ได้ครับได้แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยออกอะดิเพราะว่า มันชอบอากาศเย็นส่วนใหญ่ถ้ามันร้อนมันก็จะเน่า
อ๋อ ชมพู่นี่ติดปัญหาเรื่องอากาศอะเนาะ คือ ในแปลงเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ลำไยก็ลำไยอย่างเดียวเนาะมันมีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยอย่างเงี้ย เอาจริงๆก็ปลูกได้ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นแต่มันจะไม่ค่อยดีนะ
ถ้าลำไยพอต้นมันใหญ่แล้วมันจะเบียดกันครับ
อ๋อมันจะคุมไปแล้ว อืม
ถ้าภายใน2 ปีก่อนที่ว่าเราจะราดยาลำไยเนี่ยเราก็ยังพอปลูกได้2 ปีเราก็ยังเห็นเงินนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นกิ่งตอนนะ
อ่า เอารายได้จากกิ่งตอนก่อนเนาะ คือหลักๆก็มีบ่อกุ้งข้างหน้า ผมเห็นทำอย่างดีเลยนะพื้น
ใช่
ปูผ้ายางหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีอะแล้วก็อยู่ติดบ้านด้วย ไม่ต้องแบบ สวนผมนี่ต้องแบบบ้านอยู่ในตัวหมู่บ้าน สวนก็ต้องออกมาอีกที
ต้อง ต้องยกเรือยกเครื่อง
อ่า อันนี้คือตื่นมาก็ทำงานได้เลยนะโอเคครับวันนี้ก็พามาดูลำไยพวงทองเนาะจริงๆผมไปถ่ายคลิปลำไยพวงทองเนี่ยมาน่าจะ2 สวนแล้วแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยเขาเริ่มเก็บได้แล้วก็เลยพามาดูตอนที่มันใหญ่เต็มที่เนาะพร้อมจำหน่ายแล้วผมขอเด็ดนิดนึงเนาะ
ครับครับ
เนี่ยมันเริ่มเก็บผลได้แล้ว2 สวนที่ผ่านมาคือตอนนั้นเขาผลเพิ่งติดยังไม่ใหญ่ขนาดนี้อันนี้คือพร้อมทานแล้วแล้วก็เข้ามาในสวนเนี้ยกลิ่นลำไยแบบหอมมากเลยเห็นเขาบอกว่ายิ่งกลิ่นหอมมากเท่าไหร่ ไอ้ค้างคาวมันชอบมากวนนะเนาะก็แสดงว่ามันใกล้สุกใกล้ได้ที่แล้ว โอเคครับสำหรับใครต้องการ พันธุ์กิ่งลำไยพวงทองนะร้านอุ้ยพันไม้สุวรรณพันไม้แล้วก็พุ่มพันไม้มีจำหน่ายนะครับ ใครต้องการไปปลูกเยอะๆระดับ100 ต้นขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ติดต่ออุ้ยพันไม้เนาะเบอร์โทรก็ 081 005 1783 เนาะสำหรับใครต้องการไปปลูกเพื่อกินในบ้านในครัวเรือนเลยต้น10 ต้นหรือต้นเดียวเราก็ส่งเนาะครับร้านพุ่มพันไม้ก็เบอร์โทร 062 224 5099 เนาะ ก็ ราคาส่งก็คิดตามจริงต้น2 ต้นเราก็ส่งลองโทรติดต่อเข้ามาเนาะก็ไม่ใช่มีแต่ฝรั่งแล้วก็กระท่อมเนาะ ทางสวนเขาเนี่ยมีพันธุ์ไม้ผลอีกหลายชนิดลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ไม่มะม่วงก็มีหลายสายพันธุ์นะสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์รุ่นใหม่ที่ลูกแดงลูกส้มลูกอะไรเนี่ยที่เยอะๆอยู่นะก็ลองติดต่อเข้ามาได้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พามาเที่ยวกันแล้วก็มาดูไอ้เจ้าลำไยพวงทองเนี่ยผมว่ามันเป็นพันธุ์ลำไยที่ กินอร่อยเลยนะแล้วก็ เห็นเขาการันตีว่ากินแล้วไม่เจ็บคอนะผมว่าจะขอซื้อเขาสัก5 โลไม่รู้มีของปะเดี๋ยวลอง test เอาลำไย5 โลกินวันเดียวดูที่ไข้จะกินไหมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมืดและยุงเริ่มมาเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ เวลาลงคลิปใหม่จะได้เห็นก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ